Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมอยเซสไกเซโดย้ายไปอยู่กับเชลซีครับและเขาจะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้มีการโพสต์คำว่า Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีลมหากาพย์ในการย้ายทีมของมอยเซสไกเซโดครับโดยในรายงานของโรมาโน่ครับบอกว่าดีลนี้นะครับปิดกันที่115 ล้านปอนด์ด้วยกันครับซึ่งจะส่งผลให้ทางมอยเซสไกเซโดกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีครับ ซึ่งในเวลานี้นะครับเหลือเพียงแค่ขั้นตอนรอการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการเท่านั้นรวมไปถึงการตรวจร่างกายด้วยนะครับแต่ที่เหลือถูกจัดเตรียมไว้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะครับมอยเซสไกเซโดครับในวัย 21 ปีจะเซ็นสัญญากับเชลซี 8 ปีเต็มๆครับนั่นเลยทำให้เขาจะอยู่กับเชลซีไปจนถึงปี 2031 นะครับและบวกออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปีด้วยนั่นหมายความว่าดีลนี้เซ็นยากันทั้งหมด 9 ปีเต็มๆครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีหนึ่งครับของแฟนๆเชลซีครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะมอยเซสไกเซโดปัจจุบันอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นครับแล้วก็ฝีเท้าครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นฤดูกาลที่เขาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการครองบอลบุกการเข้าแย่งบอลนะครับการเติมเพื่อนร่วมทีมขึ้นไปเล่นเกมรุกครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่สมบูรณ์แบบมากๆและนี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์เบอร์ต้นๆของโลกณเวลานี้เลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับถือว่าได้ของดีมาเลยครับทีมอย่างเชลซีครับ และนั่นแหละครับจะทำให้โฉมหน้าแดนกลางของเชลซีครับจะเป็นมิดฟิลด์คู่กลางอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสครับแล้วก็ทางมอยเซสไกเซโดครับซึ่งมิดฟิลด์คู่กลางคู่นี้นะครับเป็นมิดฟิลด์คู่กลางที่แพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอันดับ 1 และอันดับ 2 เลยครับทางเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเพิ่งทำลายสถิติไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและล่าสุดครับในช่วงของซัมเมอร์ก็จะเป็นทางสถิติใหม่ของมอยเซสไกเซโดเลยครับ ก็ถือว่าน่าดูเป็นอย่างยิ่งเลยครับถึงแม้ตัวเองจะไม่ใช่แฟนเชลซีก็ตามครับแต่มิดฟิลด์คู่กลางคู่นี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับฝีเท้าดีด้วยกันทั้งคู่อายุน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับเชลซีน่าจะไปได้สวยแน่ๆกับมิดฟิลด์คู่กลางคู่นี้ครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลนี้นะครับของมอยเซสไกเซโดกับเชลซีคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการลงเล่นกับเชลซีไหมครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ